สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมช่องเมนูดอยดอย วันนี้ผมจะไปทำเมนูอะไรไปดูกันป้า นี่นะครับทุกคนวันนี้เราจะไปทำเมนู เราจะทำเมนูผักกูดนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บผักกูดกันไป้า นี่นะทุกคน เนื่องจากตอนนี้เราได้ผักกูดแค่นี้นะทุกคนเดินหามาตั้งไกล เดี๋ยวเราจะไปหาผักอย่างอื่นมาผสม ทำกับผักกูดนะทุกคนไป นี่นะทุกคนตอนนี้เราเจอผักที่แม่ปลูกไว้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปผสมกับอันนี้นะ นี่มาดูทุกคน อันนี้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ยทุกคน หัวเล็กมากเลยนะทุกคนเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรทุกคนเนี่ยภาษาไทยผมไม่รู้อ่ะ นี่นะทุกคนภาษาผมนี่ภาษาอาขานะเรียกว่าแซกูนะทุกคนแซกู ต้องดึงเบาๆนะทุกคน เดี๋ยวหัวมันจะขาดนะทุกคน เวลาดึงอย่าดึงแต่ ที่เดียวนะทุกคนเดี๋ยวแม่จะรู้ว่าเรามาเก็บผักแก <laughs> เราต้องดึงให้มันกระจายกระจายนะทุกคน นี่นะทุกคนเราต้องเอามาล้างก่อนนะทุกคน เราจะล้าง ผักกูดกับแซกูนะครับทุกคน นี่นะทุกคนเราจะเอามา ใส่ใบตองนะทุกคน แล้วก็มาปรุงนะทุกคน ใส่พริกไปก่อนนะทุกคน ใส่พริก ใส่เกลือนะทุกคน นี่นะทุกคนผมว่าน่าจะสุกแล้วนะทุกคน <laughs>
เลย อ่ะ
ผมว่าน่าจะสุกแล้วนะทุกคน
เ
สุกแล้วนะทุกคน
ได้เลย
นี่นะทุกคนโอ้โห
อ่ะ
น่ากินมากทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมกินให้ดูทุกคนเนี่ย
ได้ละ เดี๋ยวก็
นี่นะทุกคน
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากเลยทุกคน
เลย
ผักกูดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ผักกูดนะทุกคนภาษาผมเรียกว่า อะไรวะ <laughs> ไม่เรามากินแซกูกัน ผักกูดนะทุกคนเขาเรียกว่าดันแหละนะทุกคนดันแหละ ส่วนอันนี้ แซกูแซกูนี่กินไงทุกคน อร่อยมากเลยทุกคนไม่รู้จะพูดยังไงอันนี้อร่อยกว่าเนื้อนะทุกคนผมว่า
แล้ว เด็ก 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 เด็กเด็ก
เดี๋ยวผมจะไปเอาเข้ามานะทุกคน นี่ทุกคนกินกับข้าวแล้วทุกคนเนี่ย
เนี่ย
ไม่ได้พูด ใช่หรือเปล่าวะ อร่อยมากทุกคนอร่อยจริงครับ
แม่
ช่างกล้องกินได้ไหมครับช่างกล้อง
บ้า
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมครับ บาย